สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
สวัสดีครับ ผมเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาเชิญชวนทุกๆคนนะครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับผมผ่านโครงการ Lazada for Good นะครับ ให้ทุกใจได้ทำดีนะครับ โดยที่เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ จะถูกส่งต่อไปให้กับโรงพยาบาลและมูลนิธิต่างๆ โดยที่ไม่หักค่าใช้จ่ายใด ๆ นะครับ ง่ายๆครับ เข้าแอป Lazada นะครับ พิมพ์คำว่า Lazada for Good นะครับ ในช่องค้นหานะครับ แล้วก็เลือกโรงพยาบาลและมูลนิธิต่างๆ ก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็กดจำนวนเงินใส่รถเข็นนะครับ แล้วก็จ่ายเงินนะครับ ได้ตามช่องทางที่ทุกท่านสะดวกเลยครับ มาเป็นอีกหนึ่งพลังในการช่วยเหลือให้คนไทยผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ